มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี 2566 จังหวัดสมุทรสาคร นายสุทัศน์ เตชะวิบูลย์ รองประธานกรรมการ นายวิชิต ชินวงศ์วรกุล รองประธานกรรมการ พร้อมคณะกรรมการและผู้บริหาร กล่าวเปิดงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี 2566 โดยมีนายพัชร์ปณัฏฐ์ นาทวรทัต ปลัดอำเภอบ้านแพ้ว เป็นประธานในพิธีค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งมอบหมายให้แท็ค ภรัณยู พร้อมแฮ็คชวนชื่น นำทีมอาสาสมัครศิลปินจิตอาสา ประกอบด้วยพิไลวรรณบุญล้น รู้ราปิยวัฒน์ เมอธิชาเทศขำ กายรัชชานนท์สุประกอบ หาลุสุประกอบ แพรวพัชรมัยบุญเลิศกุล มิ้วอรพัสยา สุขใส และกุ้งกฤษณาแซ่โค้วพร้อมอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย สร้างความบันเทิง รวมแสดงดนตรี สร้างสีสันภายในงาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะ และอิ่มเอมใจทั้งผู้ให้และผู้รับ พร้อมดูแลอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน นำอาหารและเครื่องดื่มมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มารอรับ บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงรอบสุสาน มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะคะ ตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครจำนวน 5,000 ชุด พร้อมมอบค่าพาหนะคนละ 100 บาท โดยผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญจะนำเครื่องเซ่นไหว้ อาทิข้าวสารอาหารแห้ง และอื่นๆ มากราบไหว้หลวงปู่ เพื่อทำบุญสะเดาะเคราะห์ ซึ่งมูลนิธิจะรวบรวมไว้ไปสมทบกับสิ่งของที่จะซื้อเพิ่มเติม เพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ผู้ยากไร้ รวม 4 จังหวัดค่ะ ได้แก่จังหวัดสมุทรสาคร นครราชสีมา ชลบุรี และกรุงเทพมหานคร พร้อมนำมอบองค์กรต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชน ไปฟังเสียงแท็ค ภรัณยูกล่าวถึงความรู้สึกการเป็นอาสาสมัครค่ะ
ที่มาทำก็เพราะว่ามีพี่คนนึงเนี่ยชวนมาครับ แล้วก็เราก็อยากทำอยู่แล้วนะครับ พอทำปุ๊บก็รู้สึกชอบนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราควรทำอะไรเพื่อสังคมดีนะฮะส่วนหน้าที่ของผมคืออะไรสายบู๊อย่างเดียวครับ เวลามีน้ำท่วมเราก็จะไปช่วยเขาครับ แล้ววันนี้ก็มาเทกระจาดนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าปีหนึ่งจะมีสักครั้งหรือสองครั้งนะฮะ อย่างน้อยเราก็ได้เจอพี่ๆน้องๆนะฮะในป่อเต็กตึ๊งนะครับ แล้วเราก็มาช่วยทำบุญครับ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะฮะที่ได้มาอยู่ในมูลนิธินี้ครับ
นอกจากนี้นะคะ แฮ็คชวนชื่นยังได้กล่าวถึงการมาเป็นอาสาสมัครไม่ใช่เรื่องง่าย ว่าต้องทำอย่างไรค่ะ
มันก็ได้อะไรหลายอย่างในส่วนตัวเราก็มีโอกาสได้ไปฝึกดับเพลิง ก็ถือเป็นความรู้ใหม่ ได้ไปฝึกดำน้ำซึ่งเดิมก็คงไม่รู้ว่าดำน้ำกู้ภัยเขาทำกันยังไง ดับเพลิงทำยังไง หรือปฐมพยาบาลเบื้องต้นต่างๆ CPR ต่างๆ เราก็ได้อบรมครับ เรื่องเหล่านี้ก็ทำให้ตัวเราเองก็ มีสมาธิขึ้น มันจะมีกระบวนการความคิดที่มันเรียนลำดับได้ ผมว่ามันก็ดีกับทุกคนครับ แล้วเราได้ถ่ายทอด ได้ให้เขาเห็นว่าจริงๆ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมกว่าจะย้ายผู้บาดเจ็บเคลื่อนที่ผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลทำไมถึงไม่ย้ายสักที นี่ก็เป็นความเข้าใจอย่างหนึ่ง เราเข้าใจว่าญาติบางคนเขาก็ใจร้อน เห็นผู้บาดเจ็บก็จะคิดว่า เฮ้ย ถ้ามูฟตอนนี้ย้ายตอนนี้ ผู้บาดเจ็บต้องรอด แต่ทุกอย่างมันจะมีกระบวนการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของกฎหมาย มันต้องมีหลายขั้นตอนนะ เพราะฉะนั้นเราเองก็จะเป็นกระบอกเสียงส่วนหนึ่งว่า มันต้องทำขั้นตอนอย่างนี้นะ เขาก็จะรับฟังมากขึ้นทำให้บรรยากาศในงานก็ ก็จะเบาลงเย็นลงเจ้าหน้าที่ก็จะปฏิบัติงานได้ง่ายขึ้น
ทั้งนี้นะคะ มูลนิธิได้พัฒนาการแจกจ่ายสิ่งของเครื่องใช้ให้เข้ากับการใช้งานในแต่ละยุคแต่ละสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัสดุในการบรรจุสิ่งของที่มูลนิธิได้ปรับเปลี่ยนให้เป็นถุงผ้าเพื่อลดการใช้พลาสติกและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับ คิดเป็นมูลค่าการจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี 2566 เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 14,462,250 บาทถ้วนค่ะ